อ่าเจ้าของมันมาเองเนาะเจ้าของมาขับเองนี่นี่ คอยเด้อคอยเด้อเจ้าของมาขับเองนี่ เออ นี่เจ้าของมาขับเองเลย <laughs> ส่งดีส่งดีเด้อ เออสบายดีเนาะนี่ลูกค้าเนาะ เพิ่นมาซื้อรถไถนา มื้อนี้วันที่ มื้อนี้วันคานเนาะวันคานวันที่สิบแปดเดือนสิบ อ่าเพิ่นมาเบิ่งรถไถนาหาน Odomsub การเกษตรนี่หาน Odomsub การเกษตรเนาะ เครื่องจักรเศรษฐี เพิ่นเอาจักร อาร์ ที จักร อาร์ ที เก้าศูนย์ <coughs> เนาะลูกค้าเพิ่นเอาจาก อาร์ ที เก้าศูนย์ จาก อาร์ ที เก้าศูนย์ครบ แค่ครบสุดเบิดมันถืออยู่ แปดหมื่นสามพัน เนาะ แปดหมื่นสามพัน แต่ว่าหลายครบสุดเบิดเนาะดังอย่างหนาแท้อย่างหนังแท้ เนาะมีเฮือนเนาะตีนเด็กขาดไทยเนาะครบสุดว่าซั่นซะเนาะ อยู่ในราคาอยู่ แปดหมื่นสามพัน เนาะรับประกันสามปีบริการซ่อมแปลงให้ฮอดเฮือนลูกค้าเนาะเป็นของ เป็นสินค้าจากสยามคูโบต้าเนาะ นี่เนาะสยามคูโบต้าคูโบต้าเนาะ นี่ วี ดับเบิลยู เค นะ เนาะ ลูกค้าเพิ่น
ไล่เบิ่งว่าอันแปดหมื่นสองมันตกเท่าไหร่
นี่เนาะ อาร์ ที เก้าศูนย์ นี่เป็นโครงตาสร้างโครงตาสร้างเนาะ โครงตาสร้างคือเก่าเนาะ
เอาไปมาไปดูไปหัน
ตาสร้างเนาะนี
โตเค่รื่องปั่นมา
แย่จังสร้างสอน สร้างสอนอีกแล้วเนี่ย <laughs> สร้างสอนมาประกอบอีกแล้วสร้างสอนนี่ประกอบคักเด้อ สร้างสอนนี่ เอฟ ซี ถามหาเลยอยู่ นี่ อาร์ ที เก้าศูนย์เนาะ นะสร้างซ้อนประกอบตีน ประกอบคักไรสร้างซ้อน อืม เอามาแน่นอนเด้อสร้างซ้อน
เออเอาเลยแหละ
เอฟ ซี ว่าสร้างซ้อนเอาคักไรเขาว่า เอฟ ซี จากฝั่งไทยพุ่นน่ะ
ที่ไทย
เออ
เออ เรื่องตำรวจได้ตำรวจติดตามมาไหม เด็กก็เด็กน้อยขนาดเป็นตำรวจ
คักแล้วคักแล้วใส่ตีนกาปืนใหญ่เนาะ นี่กาปืน สั่งสั่งกาปืนใหญ่ อ่ะ นะใส่ข้างนี้ก่อนบาทนี่
หมอน่ะตัวได้หมอน่ะ
จัง
หมอ นี่ อ่า
มียัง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 
นั่งขับเลยบ่ฮะ
แม่น มาฟังเสียงจักรก่อนบาทเลย เอาเบิ่ง โอ้เสียงจักรอาที่ สุดยอดเลย มอดมอดได้มาหนึ่ง มอดตา นอน นอนดีวันนึง เออ งามหลายงามหลายสีสมเข้ากันคัก อ่า อ่าลูกค้าเพิ่นเอ้ย มักอยู่บ่ <laughs> มักอยู่บ่ <laughs> สุดใจแน่เนาะแต่ของแท้ไปแน่นี่คักแล้ว โอ้คักแล้วคักแล้ว
เอ้ยโคมโคมไม่มันเป็นยังไงเนาะ
นี่เข้ากันปัญญังเนาะ สีกับโค้งเข้ากันปัญญังเด้อ เออ อืม อ่ายังสั่นซ้อน
แปดสิบ
นี่นี่นี่เจ็ดสิบ จะทุบไปโดนนั่นนี่ ยังพันได้ ตัวไม่แน่ทางนี้บ่ ทางสั่งสอนนี่บ่ เออโอเค โอ้คักคักคักแล้ว เบิ่งหมายเด็กยังนี่หมายเด็กยังนี่ บ่เห็น อ่าที่เก้าศูนย์ พลัสบวก โอ้มาแล้วเนาะ นี่ ครบสุดครบสุดเลย อ่าสร้างซ้อนมาอีกแล้ว เออเดี๋ยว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  ถอยหลัง เนี่ยยางหลังแท้เนาะหน้าแท้หลังแท้ครบสุด ไปตอกไปไทยไปไทยเอาขึ้นนะบ่ ยังไปไทยเนาะ
ธรรมดาแหละ
แท้ ระวังเด้อรอด รอด ไปนานแล้วท้อหลังมันจะจอนาเนาะ มาแล้วมาแล้วงามหลายงามหลายเออ มาอีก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 มาหนึ่ง พ่อเออ ให้มิดให้มิดทางเขาเลยเออโอเค หักแล้ว ตัวแทนจำหน่าย Kubota ห้าง Odomsub Seno มีเครื่องปั่นข้าวพร้อม ทุกอย่างเนาะ ของการเกษตร นะ ฝากติดกดติดตามหน่อยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ในการถ่ายคลิปถ่ายหยังนี่แหละ อ่า เนาะมันมี ดินได้ขาดไถ อ่าใบไถแท้ ครบสุด นี่คันนี้ก็ยังสิเอาไปส่งลูกค้าอีกเนาะนี่ ยังรอถ่าอยู่ยังรอถ่าประกอบอยู่คันนี้ เนาะ